ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เกศบัวตูมมาให้ชมกัน คือองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับที่ผ่านการล้างมาระดับหนึ่ง แต่ว่าเรื่องของมวลสารก็ถือว่าน่าสนใจ เรื่องของขอบที่มีร่องรอยของการตัดเฉือนให้เห็นก็สวยงามดีครับ การตัดก็ เหี่ยวก็เป็นธรรมชาติดี แต่ว่าเรื่องของมวลสารเนี่ยครับองค์นี้มีให้เห็นพอสมควร สำหรับผมเองอาจจะไม่ค่อยชอบพระบางขุนพรหมมากมายนักด้วยเหตุผลคือการส่องเนื้อแล้วมัน อาจจะขาดเสน่ห์ไปนิดนึง คืออันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวครับ คือท่านอื่นก็อาจจะคิดต่างจากผม เพียงแต่ว่าเวลาดูวัดระฆังนะครับส่องพระดูเนื้อดูอะไรแล้วมัน มีเสน่ห์มากกว่า อันนี้ในมุมของผมนะครับ อันนี้ ก็ท่านอื่นคิดต่างก็ไม่ว่ากัน คือองค์นี้เนี่ย คือล้างเอาคราบกรุ คราบอะไรออกไประดับหนึ่ง ผมเนี่ยพูดคุยกับเจ้าของพระที่ล้างพระองค์นี้ถามว่าล้างเอาอะไร สิ่งที่ได้คำตอบคือล้างเพื่อพิสูจน์ว่า เป็นคราบกรุ หรือว่าเป็นกาวร้อน อันนี้คือสิ่งที่ผมจำได้ที่คุยกับเจ้าของพระนะครับ ก็โอ้โหล้างหนักหน่วง ครับ ให้มั่นใจล้างทั้งทินเนอร์ ล้างทั้ง กรดน้ำส้มอะไรก็โอ้โหหลายสูตรนะครับจำไม่ได้แล้วเท่าที่รู้ก็คือ ล้างแล้วก็ใช้แปรงสีฟันนะครับ ถูเอาแปรงลงเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบนี้ครับ เมื่อเราขยายมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นผิวพระเป็นแบบไหน คือสำหรับสายคนชอบเนื้อสายคนชอบส่องนะครับ เรามาดูพระเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราไปดูกันว่าแบบนี้เราจะเห็นเป็นยังไง แต่ถ้าสำหรับสายแม่นพิมพ์เนี่ยครับ หรือคนที่เน้นเรื่องตำหนิจุดตายอะไรก็ อาจจะไม่ถูกจริตกับคลิปของผมอันนี้ก็ไม่ว่ากันครับแล้วแต่ความชอบเลยผมเองก็ยังมองว่าเรื่องของพระสมเด็จเนี่ยครับโอ้โหยังตรงถกเถียงยังใช้เวลากันอีกพอสมควรครับ คือขนาดผมทำคลิป พระโลหะที่สแกนเปอร์เซ็นต์โลหะออกมาชัดเจนเนี่ยครับหลายๆคนก็ยังหักมุมคิดที่แตกต่างออกไปที่บางทีเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ไม่ว่ากันครับชอบทางไหนศึกษาทางไหนก็ไปทางนั้นครับขอเพียงแต่มีเหตุผลให้ท่านอื่นได้รับฟังให้เข้าใจได้กับแนวทางนั้นผมว่าก็น่าจะเพียงพอ คือพูดคุย หักล้างกันในเชิงสร้างสรรค์เพื่อที่จะอนุรักษ์เพื่อที่จะให้ ของเก่าของล้ำค่ายังคงอยู่ส่งต่อลูกหลานนะครับไม่ต้องมาเถียงกันเอาเป็นเอาตายพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเชิงสร้างสรรค์ดีกว่าเดี๋ยวไปติดตามภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับ บางขุนพรหมเกศบัวตูมองค์นี้ครับ พอเราเข้ากล้องสิ่งที่เราเห็นคือ เนี่ยครับที่ด้านหน้าที่พระพักตร์ท่าน เหมือนกับว่ามีการโปะการแต่งอะไรเห็นไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันคือการงอกการฟูที่ผิวพระ พระผ่านการล้างมาหนักหน่วงแบบนี้ครับ จะไปโปะจะไปอะไรนี่มันตัดเรื่องพวกนั้นออกไปได้อยู่แล้วครับ ลองดูครับลองดูไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกว่าเราเห็นอะไรใน ผิวพระในก้อนมวลสารเห็นสีที่เขาซึมเขาเบลอเห็นไหมครับ การเกิดผลึกในเนื้อพระแบบนี้ คือสวยงาม คืออัศจรรย์ แล้ว 10x มันไม่ได้เห็นภาพแบบนี้ครับ แล้วของเลียนแบบ ปูนพลาสเตอร์ เรซิน วัสดุอุดฟันอะไรแบบนั้น คือมันทำได้เหรอครับ คือใครรู้ช่วยอธิบายแบบมีเหตุผลให้ฟังนิดนึงจะขอบคุณมากว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไง การที่เราส่องเห็นผลึกเห็นอะไรแบบนี้เห็นการงอกแบบนี้มันคืออะไร คือบางคนโอ้โหพูดยาวเหยียดเลยครับแต่ว่า คือมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงสักเท่าไหร่ก็เลยไม่รู้จะเชื่อยังไงอะไรแบบนี้ครับอันนี้ในมุมของผมนะครับในบางครั้งเวลาฟังก็เอ๊ะมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลมันก็เลย เชื่อยาก นี่ฮะความโค้งมนที่โอ้โหน่าทึ่ง การเกิดผลึกการเกิดสีสันวรรณะแบบนี้เราจะอธิบายยังไงครับ พระผ่านการล้างแล้วเราเห็นเนื้อใน แกร่งๆแบบนี้มีการงอกการฟูแบบนี้มีสีที่เบลอที่ซึมแบบนี้เราจะ มองพระแบบนี้ยังไงครับ นี่ผ่านทั้งทินเนอร์มา ผ่านทั้งน้ำส้มมาโอ้โห เนี่ยครับลองดูครับ การเกิดผลึกการงอกที่เนื้อพระแบบนี้ ผมว่าสวยงามดีครับ คือท่านอื่นคิดยังไงผมไม่แน่ใจนะครับยังไงก็ฝากพูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ คือเดี๋ยวนี้ครับมีพระ แล้วก็ล้างกันหนักหน่วง คือ เสียดายครับเรื่องของเรื่องคือเสียดาย คือเช็ดได้ครับไม่ใช่ว่าล้างไม่ได้แต่ว่าโอ้โหก็เก็บของเดิมของเก่าไว้ดูนิดนึงครับ นี่ฮะเรื่องของมวลสารเรื่องของเกสรบัวเรื่องของผง ถ่านอะไรอย่างเงี้ยก็มีให้เห็นอยู่เยอะครับ ความไม่เรียบที่ผิวพระ ในเนื้อพระมีการงอก มีก้อนขาวๆอยู่ด้านในเห็นไหมครับ มีสีส้มๆที่เบลอๆซึมๆ เห็นผลึกเห็นไหมครับการงอกของเขานี่มัน ชัดเจนมากๆเราไปเปรียบเทียบได้กับหินงอกหินย้อยในถ้ำอะครับคือไม่รู้จะเรียกอะไรก็เลยนึกถึงเวลาเห็นมันคล้ายมาก นี่ฮะความย่นของเขาเนี่ยมันโอ้โหมันเป็นธรรมชาติ คือ ของใหม่ทำกันยังไงครับ คือก็มีพระอีกแบบหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวนี้ออกมาในตลาดเยอะมากเลยพิมพ์ คมชัด อันนั้นก็จะสไตล์คนละสไตล์กับแบบนี้ครับ แบบนั้นเนี่ยจะ มีร่องระแหงเนี่ยชัดเจนอันนั้นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง แต่องค์ที่เอามาให้ดูเนี่ยก็จะตัดเรื่องแบบนั้นออกไปเพราะว่าพระผ่านการล้างมาหนักหน่วง ผิวเปิดผิวอะไรไปหมดแล้วครับ เรียกว่าโอ้โหเห็นเนื้อในแบบนี้จะ ไม่ต้องสงสัยเลยครับ คือจะไปโปะอะไรจะพอกอะไรเนี่ยมัน ตัดเรื่องพวกนั้นออกไปเลยครับ แล้วการเกิดขึ้นของเขาแบบนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการทำอะไรกับเขาไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันคือธรรมชาติที่เกิดขึ้น แล้วของย้อนยุคอะครับจะมีธรรมชาติให้เราได้เห็นแบบนี้ไหมครับ นี่ฮะมีโพรงมีการย่อยสลายข้างในเห็นไหมครับเห็นโพรงแบบนี้ โอ้ก็ดูดีอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นการย่อยสลายเห็นโพรงเห็นมวลสารที่เขา ยุบลงไปคือยุบลงไปนี่ไม่ได้ไปไหนหรอกครับจริงๆก็คือเขา ย่อยสลายไปบางส่วนเห็นไหมครับ การงอกของเขาสวยงามดีเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึง คือด้านหลังเนี่ยครับก็ เห็นเนี่ยฮะเห็นจุดแบบนี้นี่มันก็ดูดีอะครับ คือมวลสารมีการย่อยสลายชัดเจน มีร่องมีหลุมชัดเจนแล้วพอขยายดูจุดเล็กๆเนี่ยฮะเห็นสีส้มๆไหมครับ สีเขาจะซึมเข้าไปในเนื้อพระให้อีกโอ้โห มันดูดีอะครับผมชอบสไตล์นี้ผมไม่รู้ว่าท่านอื่นคิดเหมือนผมไหมแต่ว่าผมมองว่าแบบนี้คือเสน่ห์ของพระสมเด็จที่เวลาเราส่องแล้วเราหาจุดที่ทำให้เรารู้สึกดีทำให้เรารู้สึกมั่นใจ รูเล็กๆเห็นไหมครับ มีรูเล็กๆรูระบายความชื้นมีคราบมีการงอกของเขา สีมีการซึมเข้าไปตามร่องตามอะไรมันโอ้โหมันดูดีครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คือบางคนก็มีเทคนิคมีอะไรที่แตกต่างกันออกไป อันนั้นอย่าไปว่ากันเลยครับใครชอบแบบไหนก็สะสมแบบนั้น เรื่องของสนนราคาก็ รับได้แบบไหนชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้นครับ นี่ฮะในร่องนี่ที่ผมบอกว่าเกิดโพรงเกิดอะไรโอ้สวยงามดีเดี๋ยวผมให้ดูที่ขอบด้านข้าง นะครับขอบข้าง จะมีการยุบย่น เกิดโพรงเห็นไหมครับเห็นโพรงไหมฮะ ในโพรงก็จะมีการงอกการเชื่อม สวยงามดีครับแบบนี้ คือคนที่ ไม่ชอบแนวทางนี้ครับดูพิมพ์ อันนั้นก็ไม่ว่ากันเลยครับ แต่ว่าผมชวนดูธรรมชาติแล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงที่มันทำให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่างออกไปครับ เราก็เอามาใช้ร่วมกันกับการดูผ่าน 10x แล้วครับดู แล้วก็มาพิจารณาร่วมกันไป นี่ฮะเห็นความโค้งมนไหมครับเหมือนเรายืนอยู่ตาม ทะเลหรือว่าตามริมแม่น้ำครับ มันจะเห็นความโค้งมนอะไรแบบนี้เลยครับ ผมว่าแบบนี้สวยงามดี นี่ฮะอยากฝากไว้เป็นแง่คิดแหละครับว่าการงอกการเกิดขึ้นที่ผิวพระแบบนี้เนี่ยมันคืออะไร แล้วของใหม่ของเลียนแบบเนี่ยมันทำกันได้อะไรกันได้แบบนี้มันทำกันได้หรือยัง อันนี้ก็ฝากไว้เป็นจุดในการพิจารณานะครับสำหรับคนรักคนชอบมีความเห็นยังไงก็พูดคุยท้ายคลิปได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ